9 สิงหาคม ดวงของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี โอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆเข้ามาหรือได้รับข่าวดีๆสำหรับคนว่างงานในวันนี้นะครับหรือใครที่มีความมั่นคงอยู่แล้วก็มีโอกาสในการสร้างเส้นทางใหม่ๆนะครับวันนี้ท่านอาจจะเหน็ดจะเหนื่อยสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะมีงานเข้ามาเยอะมากมายนะครับที่จะต้องทะลุยนะครับบางทีก็อาจจะมีออเดอร์ใหม่ๆนะครับมีการใช้บริการที่เป็น ผู้มาใช้บริการใหม่ๆนะครับที่จะสร้างความรุ่งเรืองให้ท่านเหน็ดท่านเหนื่อยนะครับเสียหยาดเหงื่อแรงงานและก็ได้ผลตอบรับตอบแทนเข้ามาอย่างคุ้มค่าในทิศทางที่ดีนะครับก็จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับเรียกว่าโลกทั้งใบก็ให้ท่านได้รับความอุดมสมบูรณ์เข้ามากับความสำเร็จนะครับการขยายตัวอย่างต่อเนื่องในความมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นการต่อยอดสู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูในทิศทางที่ดีนะครับออเดอร์ที่เข้ามาทั้งออเดอร์ใกล้ตัวออเดอร์ในต่างประเทศนะครับที่เข้ามาหรือผลผลิตต่างด้านเกษตรกรรมอะไรต่างๆนะครับที่จะสร้าง ผลตอบรับในทิศทางที่ดีนะครับที่จะให้ท่านได้รับผลประโยชน์เข้ามาด้วยความรุ่งเรืองก็ส่งผลให้การเงินของชาววันพฤหัสบดีในวันนี้นะครับการเงินของท่านก็ งอกงามในทิศทางที่ดีแต่ได้มาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะครับมีเส้นทางใหม่ๆใครที่เคยว่างงานไม่มีรายได้รายรับก็จะมีการเริ่มต้นสร้างรายได้รายรับดึงดูดเงินเข้ามานะครับที่มั่นคงอยู่แล้วก็ยิ่งมีมากยิ่งขึ้นกับเส้นทางใหม่ๆก็มานะครับที่จะทำให้ท่านดึงดูดออเดอร์จากต่างประเทศนะครับที่จะทำให้ท่านเรียกเงินตราต่างประเทศเข้ามาเติมเต็มบางท่านในวันนี้นะครับที่อาจจะมีเงินก้อนใหญ่ๆก้อนพิเศษนะครับที่จะเข้ามาให้ท่านจับจ่ายใช้สอยกับการปิดบัญชีอะไรบางอย่างนะครับซึ่งจะเป็นการสร้างโอกาสเริ่มต้นของการเก็บออมสะสมทางการเงินของท่านให้เติบโตต่อไปได้ในทิศทางที่รุ่งเรืองนะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับของชาววันพฤหัสบดีคนที่โสดนั้น หลายๆท่านก็อาจจะมีภาระหน้าที่นะครับการงานเยอะมีภาระที่ต้องรับผิดชอบมากมายจึงอาจจะไม่ใส่ใจในเรื่องของการที่จะหาความรักนะครับก็ทุ่มเทกับการสร้างงานสร้างเงินส่วนใครที่เกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นวันนี้ก็มีโอกาสหลายๆท่านนะครับที่ถูกหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาให้ได้เริ่มต้นอาจจะมีสถานการณ์ของการเดินทางนะครับเดินทางไปพบกับคนต่างถิ่นต่างพื้นที่กับชาวต่างชาตินะครับที่จะเข้ามาสร้างความผูกพันและก็พัฒนางอกงามต่อไปเป็นคู่กิ่งทองใบหยกได้เช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับให้มีการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องแม้จะมีสถานการณ์ของการงานมากมายก็ตามนะครับก็พร้อมที่จะดูแลเติมเต็มอะไรที่มีชีวิตชีวาซึ่งกันและกันนะครับก็เรียกว่าเมื่อฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเหนื่อยมาก็จะมีการเติมกับพลังที่ดีที่มีความสดชื่นแจ่มใสนะครับเพื่อให้คนที่เหนื่อยมาได้รับการผ่อนคลายสู่ความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานความรักความสัมพันธ์ก็พัฒนามั่นคงเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ไปที่สำรับในนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับ The Lovers สถานการณ์ของการตัดสินใจอะไรที่จะเกิดขึ้นกับบางท่านหรือหลาย ๆ ท่านในวันนี้ครับที่จะทำให้ท่านได้เลือกนะครับโดยเฉพาะคนที่เรียกว่าอาจจะจบจากสภาวะของการไม่มีงานทำนะครับที่บางทีถูกเรียกหลาย ๆ ที่นะครับให้ท่านนั้นตัดสินใจเกิดขึ้นต้องเลือกที่ใดที่หนึ่งที่คิดว่าจะดีกว่าดีที่สุดนะครับแต่ท่านก็สามารถที่จะตัดสินใจได้ในทางที่ถูกต้องที่จะก้าวไปสู่ความรุ่งเรืองนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดี 110216 นะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงนะครับขอบคุณครับ